ไปต่อไม่ไหวโชครถแห่ประกาศยกเลิกงานคู่บอลเชิญยิ้มทั้งหมด 50 คิว กระแสดราม่าระหว่างโชค โชคมงคลหรือโชครถแห่นักร้องชื่อดังกับบอลเชิญยิ้มเดินทางมาถึงจุดที่โชคต้องออกมาประกาศขอยกเลิกงานที่รับคู่ไว้กับบอลเชิญยิ้มกว่า 50 คิวทั้งหมดแล้วโดยโชคได้โพสต์คลิปผ่านทาง Facebook โชครถแห่ระบุว่าขออนุญาตมาแจ้งข่าวเนื่องจากกระแสสังคมดราม่าที่เกิดขึ้นตอนนี้ผมขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมดที่รับงานกับพี่บอลเชิญยิ้ม 50 กว่าคิว เนื่องจากผมได้รับแรงกดดันจากทางสังคมและการแสดงบนเวทีจึงทำให้ผมไม่สามารถแสดงต่อไปได้จริงๆผมต้องกราบขอโทษเจ้าภาพผู้จัดงานและเจ้าของร้านทุกๆท่านที่ไม่สามารถทำการแสดงต่อได้ส่วนงานเดี่ยวที่ผมรับไว้ผมจะทำให้เต็มที่และดีที่สุดให้สมกับที่พี่ๆทุกคนได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาดูผมขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและเห็นใจและขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆ FC ทุกคนด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ